สวัสดีครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไม่รู้ว่าตรงนี้คือที่ไหนนะครับ เห็นน้องพามาครับปูนพูดนะน้องเพิ่นพามา โอ้แกแกเมื่อยกันจักบาทกัน บรรยากาศวิวดีครับแซ่บหมอนั่นไปใส่นอทะยะขี่ป่ะมึงไปขี่ป่ะ <laughs> ไม่ยังโอ้ยโดนเนี่ยเครื่องดื่มเย็นๆครับ ข้ามทางมาลาย โอ้ทางขึ้นไหมทางการมากครับ
เอาคนเดียวบ่เบียร์เอาอีบ่ไอ้บ่เบียร์
เอามาอีกเอามาอีกก็ได้มีกุญแจปะโอ้ทางขึ้นนี่น่าจะเป็นสันนะครับนี่สันเขื่อนหรือเปล่าครับนี่ว้าวโอ้ลมเย็นดีอือวิวครับโคตรสวยอ๋อดูนะคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งเมื่อยครับเมื่อยตรงนี้น่าจะรถขึ้นบ่ได้นะครับเขาจะปิดไว้หมดเลยให้ดูวิวตอนเย็นนะครับปานยางขึ้นมากกับเมื่อยแล้ว
ว่าไง
เมื่อยครับเมื่อยเยี่ยมเอาไหม
ครับ
อ๋อวิววิววิวสวยครับวิวสวยเอาเขาเจ้าคือว่าน้ำมันขึ้น
เห็นมันขึ้นอยู่ยังไง
ขึ้นฮอดนี่บ่
ตะกี้มันลึกอยู่เลย
ตะกี้ขึ้นฮอดพี่เลยบ่
ว่าอันนี้คือว่าขึ้นหลายตะกี้มันมันลงไปอีกอยู่เด้เห็นขี้ดินบักเห็นหินทำไมอยู่
โอ้
ตะกี้มันลงไปอีกอยู่
โอ้วิวงามดีเว้ยถ่ายปะถ่ายรูปปะ
ตรงนั้นก็จะแปลงมัน
โอ้นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านก่อน
อยู่มุมนี้ล่ะ
อืม
อืมท่าอย่างนี้เลย
บ่ต้องมองกล้อง
ปกติไหม
เออมันตัวธรรมชาติ เป็นย้อนแย้งวะ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เป็น marketing
ฮะ
เรียน marketing
Marketing มันเกี่ยวกับหยังมาบอกฟังดูมานั่งไกลๆดู
การตลาด marketing
พอไม่อยากพอละ
<laughs>
อยากพอ
เอาดี
อยากพอละ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ๆความรู้นะที่ได้รู้นะ
เอาเลยเอาเลย
บอกฟังเลย
เอาเลย
เนาะ ต่ออย่างกันสิได้รู้นะ
เดี๋ยวสิบอกเรื่องฐานให้ฟังไงไปมาก่อน
ใช่
Marketing เอา Marketing ว่านี่มันเกี่ยวกับหยังนี่ ฮะ
เอ้ยกินเราเลย
เว้าเออเว้าเลยเว้าจากตอนนี้ยืนเว้าก็ได้
กินว่าอหย่าง
Marketing เกี่ยวกับหยัง
การตลาดเป็นบ่
ครับ
การตลาดการแบบใด
ว่าเที่ยกูบ่รู้เด้ เฮ้ยว่าว่า
มันเกี่ยวกับนั่นแหละออนไลน์นั่นแหละ
บ่โอ้
แพลตฟอร์มออนไลน์นั่นแหละ
ว่าเที่ยกูบ่รู้ว่าไทย
บ่ ติ๊กตองติ๊กตอกน่ะบ่
บ่ไทย
ครับในการลงคลิปในการยิง ad ในการยังไงนะ
บ่ห่วยมาเฮ็ดให้แหน่นี่ เนาะ เป็นเบื้องหลังบ่
ก็ได้ทั้งสองแบบครับมันมีหลายแบบโพด
เฮ็ด ยิง ad จั่งใด
ยิง ad โฆษณาเนี่ย
แบบ เราเฮ็ดเองบ่หรือจั่งใดคือเราต้อง
ไม่ ไม่ต้องจ้างเขาเจ้าก็ไขมันจ่าย
จ่ายเงิน จ่ายเงินคือเก่าเนาะ
จ่ายก็เดี๋ยวยิง ad โฆษณา
เฮ็ดแบบฟอร์มแบบหน้าปกจั่งซี้บ่
อืมมันก็มีหลาย
เกี่ยวเรียนคอมอย่างเดียวเกี่ยวกับคอมบ่
มันบ่เกี่ยวกับความเลี้ยงกับ ทุกอย่างเลยแหม กับการตลาด
มีวิชาจั่งซี้บ่
มันมีวิชาหลายวิชากัน
เออเป็นวิชา
คือจั่งก็มีพวกอั่นภาษีมาแจมพวกอั่น
เออ
อิหยังมาหลาย
ตอนหยังไปเรียนบ่ ไปเรียนบ่
บ่คือบ่คือดอก
มีพวกภาษีจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมีบัญชีมาอีกจักหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เพิ่มหลายปานนั้น
เกี่ยวกับไก่ย่างจั่งซี้เราเฮ็ดจั่งใดให้มัน จั่งซี้บ่
อืม
Marketing การตลาดจั่งซี้บ่
มันต้องเบิ่งเบิ่งพร้อมว่าเราขายให้ผู้ใดจั่งซี้แหม
เออ
แบบคนส่วนใหญ่นะเป็นผู้เฒ่าเป็นเด็กน้อยเป็นหยังจั่งซี้
เออทุกคนแหละ
ทุกคนก็แสดงมันก็ต้องมี เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
แล้วเฮ็ดจั่งใด
กลุ่มหลักแหม
ดึงดูดบ่อุ๊ยมดมดมด
จะมีกลุ่มลูกค้าหลักของเฮาแหม
เฮ้ยหมด
ว่าจุ่มใดมาซื้อดูจังซี่
อ่าแล้วก็
ช่วงอายุช่วงอายุส่ำใดจังซี่
เข้าใจบ่ต่อ
บ่
<laughs>
บ่ได้ทางความ <laughs> มันเป็นทางกู
อันนี้คือความรู้นะครับ หมดกัดแล้วตอนนี้
เอาไหมเอาไหมหนึ่งสอง
บรรยากาศตอนเย็นครับ ได้เวลา
อ้วนทายลงมา
กลับบ้านแล้วนะ เมาวิวครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ตรงสันเขื่อนครับเขื่อนเขื่อนยังนี่
เพื่อนหลวงครับ
เขื่อนห้วยหลวง นะครับอยู่อุดรธานี อู้วิวยามขึ้นไหมพระอาทิตย์ตกดิน สวยๆครับ ไปห้องครับ เมื่อละ เพื่อนไว้เอารถขึ้นนะครับห้องกับตังจอดรถไว้ปูน แล้วก็ย่างมา ตอนขึ้นก็เมื่อยอยู่ตอนลงก็สบายน้อย ครับ บรรยากาศ ตอนแรงๆค่ำแล้วห้องก็ พากันเมื่อก่อนครับ ไปต่อกันอยู่บ้านดีกว่า
อุ้ยตอนลงไม่เหนื่อยถ้าตอนขึ้นตอนขึ้นฉันปวดขามาก
โอ้ย
มันขี้ควายเลย
ได้ตอน โอเค ไปกลับบ้านนะห้อง เราจะออกไปทะเลนะ อีกยากอยู่ ครับแล้วครับบรรยากาศ สันเขื่อน ยามแรกครับ สันเขื่อน